โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอต้อนรับสู่กับรายการ RTOM Gamer นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้แหละครับ เกมทำลายตู้นะครับ ไหนๆก็มีบางคนที่เคยเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอ ตัดคลิปสักครู่นะครับ เพื่อจะไม่ทันเสียเวลา ผมจะทำอันนี้ให้ครบ300นะ โอเคฮะ โอเคฮะ กลับมากันต่อฮะ โอ้ เมื่อกี้ดูการ์ตูนไปนะฮะ โอเคฮะ เมื่อกี้ดูการ์ตูนไป เดี๋ยวไปแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไปปิดทีวีแป๊บนึงนะ สักครู่รอสักครู่นะ ไม่ได้ ผมไม่ตัดคลิปนะ
เขากำลังจะระเบิดกอง ไม่ช้าก็จะมีกองทัพที่ยิ่งใหญ่กลายเป็นเกรงขาม
โอเคฮะ กลับมากันต่อฮะ เมื่อกี้ไปปิดทีวีมานะที่บอกไป ผมไม่น่าดูทีวีเลยนะครับ เลยก็ได้ ไม่น่าดูการ์ตูนเลยนะฮะ เลยก็ได้300 300 301นะฮะ อย่างนี้แหละครับ ที่จริงมันครบ300แล้วแหละครับ ดูการ์ตูนเพยเลยก็เพยไป301นะฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ไม่รู้ทำไมรู้ไหมครับว่าผมทำทำไม เอาไว้มันจะมีตังค์ด้วยนะ มันเกมนี้จะมีตังค์ด้วยนะ ใครที่เคยเล่น โอเคครับ ก็กดโกไปฮะ ถ้าเกิดจอมันเล็กก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าปรับไม่ได้ ไม่รอฮะ เล่นอย่างเดียวฮะ ไม่รอฮะ เล่นอย่างเดียว ครับ วิธีเล่นนะฮะ อย่างแรกให้เรามาคลิกที่ตรงนี้นะ คลิกไปครั้งหนึ่งนะ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนแล้วก็คลิกนี้ค้าง คลิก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  ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็นตรงนี้ก็คลิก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 แล้วกว่ามันจะเป็นนี้นะ ถ้าเกิดเราไม่คลิกแบบคลิกคลิกคลิกอะไรอันอื่นนะ มันจะไม่ขึ้นตังคำว่ามันนี่นะ เรามาลองดูกัน 1 2 3 เอาละครับ คลิกอันนี้ครับ คลิกเยอะๆครับ นะครับ คลิกเยอะๆครับ ไปเยอะๆครับ โอ้โห คลิกเยอะๆครับ โอ้โห มาดีแล้ว เช้าแล้ว นี่ครับ บอกแล้วครับ ได้9 บาทแล้ว เนี่ยมันเล่นอะไรก็ไม่รู้ครับ โอเค ไปดูที่ของอ่ะ โอ้ ผมซื้อของ จะซื้ออะไรดีครับ ไม่ ผมซื้อนี้ก็ยังไม่ได้เลยว่ะ ซื้อไหนดีวะ ซื้อนี้ก็แล้วกันนะ8 บาทนะ โอเคนะถ้าเราซื้อแล้วนะ ที่ซื้อไปนั้นก็กดคลิกมันแล้วก็กด yes นะครับแล้วมันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็คลิกค้างฮะแล้วมันลากใส่ตรงนี้นะฮะ โอเคไอ้ของพวกนี้เพราะว่าผมซื้อไว้อยู่แล้วนะฮะโอเคก็ขออภัยนะฮะเพราะว่าผมเล่นเกมนี้ทุกวันนะผม save ไว้นะ ไม่ที่จริงไม่ได้ save หรอกครับไม่รู้มันมีให้แล้วอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดของคุณไม่มีให้อยู่แล้วก็ เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวส่งเว็บให้นะฮะถ้าเกิดมันไม่มีไอ้ตัวนี้ด้วยมีแค่พวกนี้นะฮะ ก็มันไม่เหมือนกับผมนะเพราะว่าอันนี้ผม ที่จริงผมซื้อนี้ไปแล้วแต่วันก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามาใหม่มันอันนี้นะฮะ ก็มันมึนตึ๊บนะฮะโอเคฮะสตาร์ทต่อนะไม่เสียเวลาฮะปุ๊บ เอาเว้ยเหมือนเดิมมาก เอา คลิกครั้งฮะคลิก สองครั้งคลิกคลิกคลิกเยอะฮะคลิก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  โอ้ยมันโอ้ยเจ้าของอัดคลิปมันนะฮะเจ้าของอัดคลิปเอ้ย ไม่ได้จักบาทไปแล้วไปเอาแล้วครับ ไม่ได้เงินนะเฮ้ย เซ็งจริงอะไม่ได้เงิน มันนี่3 บาทนี่ มันนี่3 บาทซื้ออะไรได้บ้าง อันนี้25 บาท อันนี้ได้10 บาท กดเล่นต่อนะไม่ซื้อนะฮะไม่ซื้อผมไม่ซื้อฮะ เอาละครับคลิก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 เข้าไปเรื่อยคลิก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 ที่มันมีแสงแบบนี้นะคลิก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 ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้นะแสดงว่ามันโหลดอยู่นะ นี่3%อีกแล้วเฮ้ยตำรวจมาเชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อตำรวจมานะครับโอเค ซื้ออะไรอีก14แล้ว ผมจะเก็บได้ซื้ออันนี้นะอันนี้เท่าไหร่175ซื้ออันนี้เสร็จแล้วฮะแล้วก็จะ รอให้ได้ถึง175 บาทนะจะซื้อหนีนะครับโอเค เล่นต่อฮะ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ถ้าเกิดอันนี้ไปถึงเลข6นะฮะก็จะ ปิดคลิป ปิดคลิปพอดีนะเลข6ก็ได้ฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะอัดต่อนะฮะ คลิปนี้ อัดพอก่อนนะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิคลิปนี้อัดแค่ครั้งเดียวนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีอ๋อนี่อย่าลืมทำไหมครับฮะ ไม่ครับว่าผมจะอัดไปอีกตอนนี้เยอะถ้าเกิดเพื่อนผมมีใครเปิดโคโลอะไรอย่างนี้นะเอ้ยไม่ใช่ดีใครเปิดทำชี้เพื่อนผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะไปอัดแบบนานๆนะถ้าสร้างสปามันต้องกินอะไรเยอะนะฮะบอกแล้วนะโอเคนะฮะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะมันก็ เดี๋ยวถ้าเกิดมี ทำอะไรเยอะแล้วเดี๋ยวจะมาอัดต่อที่จริงผมจะอัดคลิปอีกครั้งหนึ่งอยู่นะ จะอัดตอนจนกว่ามันจะจบฮะ นั้นผมจะอัดจนกว่าจะถึงตอนที่5นะตอนที่5ก็จบ พอดีเลยนะฮะโอเคผมจะอัดถึงตอนที่5นะฮะ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะก็ผมก็มาอัดเล่นๆอะไรแค่นี้ก่อนนะฮะ โอเคนะฮะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ โอ้คลิปมันจริงๆนะโอเคครับบ๊ายบายโชคดีเอ้ยพี่ดิบายเจ้